ผู้ชมทราบไหมครับว่าหัวใจและหลอดเลือดของเราเนี่ยอาจทำงานผิดปกติได้ ถ้าขาดสารอาหารประเภทโอเมก้า สาม เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสารอาหารประเภทโอเมก้า สาม ว่ามีความจำเป็นอย่างไรต่อหลอดเลือดและหัวใจของเราครับ ตอนนี้หมอมิ้นพร้อมที่จะดูแลหัวใจทุกคนแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าเกี่ยวกับในเรื่องของโอเมก้า สาม นะคะสำหรับโอเมก้า สาม นี้ถือว่าเป็นกรดไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวนะคะ ที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะ โอเมก้า สาม นั้นเนี่ยเราจะมีกรดไขมันตัวที่เด่นๆเป็น หลักๆสองตัวนะคะ ก็คือตัว อี พี เอ กับตัว ดี เอช เอ ค่ะสำหรับตัว อี พี เอ นั้นจะเป็นกรดไขมันที่เด่นในเรื่องของการบำรุงหลอดเลือดแล้วก็หัวใจนะคะ ส่วนตัว ดี เอช เอ นั้นเป็นกรดไขมันโอเมก้า สาม ชนิดที่เด่นในเรื่องของการบำรุงสมองและก็จอประสาทตาค่ะสำหรับโอเมก้า สาม นั้นนะคะ เป็นกรดไขมันที่ร่างกายของเราไม่ได้สามารถสร้างขึ้นเองได้นะคะ เลยจำเป็นที่จะต้องรับประทานจากภายนอกค่ะสำหรับโอเมก้า สาม นั้นก็มีคุณสมบัติในการต่อต้านในเรื่องของอนุมูลอิสระนะคะ มีเรื่องของลดการอักเสบค่ะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงในเรื่องของหลอดเลือดนะคะ แล้วก็หัวใจนะคะ รวมถึงบำรุงสมองแล้วก็จอประสาทตาด้วยค่ะ สำหรับโอเมก้า สาม นั้นนะคะ เราพบได้หลักๆเลยคือในปลาทะเลน้ำลึกค่ะ หรือว่าน้ำมันปลาที่เรารู้จักกันนะคะ นอกจากนี้แล้วถ้าในฝั่งของพืชเราก็ยังสามารถพบได้ในพวกเมล็ด flaxseed นะคะ หรือว่าถั่วที่ชื่อว่าถั่วดาวอินคาที่พบโอเมก้า สาม ได้เยอะค่ะ จริงๆตัวโอเมก้า สาม เนี่ยทุกคนสามารถรับประทานได้นะคะ เนื่องจากว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆเลยค่ะ ถ้าให้พูดถึงโดสเนี่ยในกลุ่มคนทั่วไปที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะคะ แต่ว่าอยากทานเพื่อบำรุงเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยนะคะ หมอแนะนำปริมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีในเรื่องของโรคหัวใจนะคะ มีโรคประจำตัวเนี่ยแนะนำโดสวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีในเรื่องของอ่าไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงนะคะ สามารถทานได้วันละ สองพัน ถึง สี่พัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะการหาน้ำมันปลาที่มีโอเมก้า สาม ดีๆนั้นนะคะ หมออยากจะแนะนำเทคนิคการเลือกก็คือให้เลือกจากแหล่งผลิตที่สกัดมาจากปลาทะเลน้ำลึกค่ะ ถ้าเราเลือกในแหล่งที่มีปลานะคะ ในฝั่งของประเทศที่มีอากาศหนาวหรือประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยนะคะ ก็จะพบว่ามีปริมาณโอเมก้า สาม สูงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีปริมาณของโลหะหนักที่น้อยเป็นพิเศษด้วย จึงทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปลอดภัยเมื่อเราต้องทานเป็นระยะเวลานานด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ในเรื่องของเม็ดค่ะ ถ้าหากว่าเราสามารถเลือกในรูปแบบที่เป็นเม็ดแคปซูลนิ่มนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับคนที่ต้องกินปริมาณโอเมก้า สาม สูงๆนั้นน่ะนะคะ หมอแนะนำให้เลือกสารสกัดที่มีความเข้มข้นค่ะ อย่างในน้ำมันปลาบางรุ่นหรือบางยี่ห้อนะคะ สามารถสกัดได้มาในปริมาณ อี พี เอ ที่เข้มข้นถึง สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัว ดี เอช เอ ก็สามารถเข้มข้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะทำให้เราไม่ต้องทานหลายๆเม็ดนะคะ ทำให้สะดวกต่อการทานมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับตัวน้ำมันปลาหรือ Fish Oil นะคะ ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ บำรุงสมอง บำรุงจอประสาทตาค่ะ ก็เป็นสารสำคัญที่อยากแนะนำให้ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะมีโรคหรือว่าไม่มีโรคสามารถรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายได้นะคะ ถือว่าหมอขอนะคะ
ตอนนี้